ใช้ชีวิต 35 ปี
ครับครับ
อยู่ที่นั่น USA is the land of freedom. อเมริกาเป็นประเทศที่ให้เสรีภาพและให้โอกาสกับคน
ครับ
Look at us. ดูเราสองคนตัวแค่นี้
อืม
เราสามารถไปสร้างชีวิตประสบความสำเร็จมาจากอเมริกา ถ้าเรา call เรียกตำรวจที่นู่นเขา call เรียก 911 นะ 991 รับรองเลยครับภายใน2
นายวันวัน911
นาที 3 นาทีจะมาถึงบ้าน
สวัสดีครับทุกคนครับ Goodboythailand วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องราวดีๆที่นำมาแชร์ให้กับทุกคนนะครับในวันนี้นะครับได้มีโอกาสกลับมานั่งอยู่ข้างๆกับคุณลุงโทนี่แล้วก็ป้าพัดนะครับ สองคนที่ผมเคยชวนมาคุยแล้วนะครับเมื่อคลิปแรกๆของทางช่องของเรานะครับซึ่งมีคุณผู้ชมเนาะเข้ามาดูคลิป เรียกได้ว่าเยอะเกินความคาดหมายนะครับแล้วก็มี คอมเมนต์มีความคิดเห็นเนี่ยในวิดีโอนั้นเนี่ยเรียกว่าหลากหลายจากหลายประเทศเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีบางคอมเมนต์ที่บอกว่ายังสนุกอยู่เลยฟังคุณลุงกับคุณป้าคุยจนเพลินนะครับแล้วก็อยากให้ชวนมาคุยชวนมาแชร์ข้อมูลดีๆแปลกๆอีกในมุมมองของคุณลุงคุณป้านะครับวันนี้ก็เลยได้มีโอกาสชวนคุณลุงคุณป้ามานั่งคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าหัวข้อวันนี้เนาะที่อยากจะชวนคุณลุงกับคุณป้ามาคุยเนี่ยก็ไม่อยากให้มันแบบว่าซีเรียสหรือแบบเป็นทางการจริงจังเหมือนคราวที่แล้วอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะชวนคุยในเรื่องของสัพเพเหระเรื่องของประสบการณ์แปลกๆเรื่องสนุกเรื่องตลกนะครับที่คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยเคยเจอในเมื่อสมัยที่อยู่อเมริกาเมื่อ30กว่าปีก่อน
ก่อนอื่นก็สวัสดีนุบอย
ครับ
แล้วก็สวัสดีทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่
ครับผม
ต้องขอออกตัวนะครับว่าเราไปใช้ชีวิตอยู่อเมริกาในสมัยเมื่อปี 2522 ถึง 2557
ผมเกิด21
ครับ
<laughs>
ใช้ชีวิต 35ปี
ครับครับ
อยู่ที่นั่น USA is the land of freedom,
อืม
the land of opportunity.
อืม
อเมริกาเป็นประเทศที่ให้เสรีภาพและให้โอกาสกับคน
ครับ อืม
Look at us. ดูเราสองคนตัวแค่นี้
อืม
เราสามารถไปสร้างชีวิตประสบความสำเร็จมาจากอเมริกา
อืม
ครับ
ครับ
ซึ่ง หลายหลายท่านก็ใฝ่ฝันอยากที่จะไปใช้ชีวิต คือก็
อืม
เมื่อไปอยู่ก็มีประสบการณ์ก็จะเอาประสบการณ์ต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง
อืมครับผม
แต่ ต้องออกตัวว่าเป็นประสบการณ์เมื่อสมัยที่เราอยู่
อืม
35 ปีที่แล้ว
ใช่
เราได้ move back to Thailand มา 7 ปีแล้วเพราะนั้นเหตุการณ์ต่างๆ
ครับ
new generation new technology คนย้ายก็เข้าย้ายออกเหตุการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลง
อืม
นะเพราะนั้นก็ออกตัวซะก่อนนะครับ
ใช่ใช่ใช่
อันแรกที่อยากจะให้ลองคุยคือ หลายหลายท่านอาจจะได้เคยไปเที่ยว US อเมริกาเราขอเรียก US นะครับ
ครับ
อาจจะเคยไปเที่ยว US หรืออาจจะไปใช้ชีวิตอยู่ US ถึงปี 2 ปี แต่ถ้าไม่สังเกตบางทีก็อาจจะนึกไม่ถึง
อืม อืม
อันแรกอยากจะให้ลองทำความเข้าใจระหว่างลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนีย
อ่า
อะไรคืออะไร
แคลิฟอร์เนียก็คือรัฐ
อ่า
ลอสแอนเจลิสก็คืออำเภอ
อืม
ถ้าเปรียบเนาะแต่แต่ละรัฐก็จะมีเมืองหลวงของแต่ละรัฐของเขา
อืม
ค่ะแล้วเขาก็จะมีกฎหมายของเขา แยกออกมาแต่ละเมืองแต่ละ
อ่า
city แต่ละตำบลแต่ละอำเภอกฎหมายก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ ขอถามรัฐไหนที่มีคนไทยอยู่เยอะๆอะไรเงี้ยครับ
แคลิฟอร์เนียนี่เยอะมาก
เยอะมากอ่า
มาก เรียกว่าเกือบจะจัดว่าเป็นจังหวัดหนึ่งของ
เป็นของคนไทยเลยใช่ไหม
คนไทยเลยใช่อยู่กันเยอะมาก
<laughs> ครับ
อย่างเช่น ถ้าเข้าไปอยู่ในลอสแอนเจลิสนะครับ
ครับ
อยู่ในลอสแอนเจลิส เรียกว่าไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษครับ
อืม
ตื่นเช้าไปนั่งกินกาแฟร้านอาหารไทย
เหรอ
ไปซื้อหนังสือพิมพ์ร้านอาหารไทย ไปตัดผมร้านอาหารไทย
ร้านไหน
เออ
ครับ
คือถ้าจะใช้ชีวิตแบบนั้นก็ได้เลยเนาะอ่า
อ่าได้เลยเข้าไปใน LA เนี่ยคนไทยทางนั้นเลยอะไรมีทุกอย่างใน LA
เนี่ยเนาะอืม
ก็ตกลงก็
อืมอืม
ทำให้รู้ว่า แคลิฟอร์เนีย
อืม
คือรัฐ
อืม
ลอสแอนเจลิส คืออำเภอ
คืออำเภอ
ครับ
ตอนช่วงที่คุณลุงกับคุณป้าไปอยู่ปีแรกที่อยู่ที่นั่นอ่ะปีอะไรนะครับสองพัน
2522
2522ตอนไปตอนแรกๆช่วงนั้นเนาะ คุณลุงกับคุณป้านี่ไปเจอประสบการณ์อะไรที่จะมาเล่าให้ฟังที่มันแบบแปลกๆสนุกสนานน่าตื่นเต้นอะไรบ้างเงี้ยครับผม
ครับ ในช่วงปีแรก ๆ ที่ไปตอนนั้นอเมริกา ยังไม่มีคน
อืม
พูดได้เลย
ยัง คนยังไม่เยอะ
คน
สภาพบ้านเมืองเขาเนี่ยเหรอครับ
ใช่คนยังไม่เยอะ
ครับนั้น นานๆจะเห็นรถสักคันหนึ่ง
รถก็
อืม
รถก็ไม่ค่อยเยอะ
นี่พูดถึงในแคลิฟอร์เนียในลอสแอนเจลิส
ครับ
ซึ่งที่เราไปตั้งหลักปักฐานอยู่เราก็ไปตั้งหลักปักฐานอยู่ที่เมืองดาวนี่
อืม
เวลาเดินในสมัยนั้นเดินออกมานอกถนน จะไม่เจอคน
อืม
นานๆจะเจอฝรั่งสักทีเจอฝรั่งเขาจะแต่งตัวผูกไทใส่สูทใส่หมวก Good morning Good afternoon
อืม
ที่เข้าอเมริกาในสมัยนั้นที่จะเห็นก็คือคนเม็กซิกันเม็กซิกันเขามาง่ายเขา
อืมเพราะว่าเขาติดพรมแดนเนาะ
ครับ
ชายแดน
แต่
ครับ
ก็ติด
ถ้าคนเอเชียไปแล้ว ไม่ไปทำความเสื่อมเสีย
อืม
เพราะคนเอเชียไปยากมาก
อืม
ถ้าจะไปต้องมีดีไปต้องมีความรู้
อืม
ต้องมีเงินไป
อืม
เพราะค่าเดินทาง
ค่าเดินทาง
มันแพงเพราะนั้นพวก
ครับ
ต้องมีเอกสาร
นี้พวกคนเอเชียไปก็จะไปเพื่อจะตั้งเนื้อตั้งตัว
อืม
เอาสมองไปเอากำลังไปเอาความซื่อสัตย์เอาความอดทนไป
อ๋อครับ อืม
แล้วก็ตั้งเนื้อตั้งตัวปัจจุบันมีเพื่อนเยอะแยะ
อืม
ซึ่งไปด้วยมือเปล่า
ตอนนี้เป็นไงครับ
มีไปด้วยเงิน 3,000 เหรียญ 5,000 เหรียญปรากฏเดี๋ยวนี้เป็นมหาเศรษฐี เป็นเจ้าของ business
อืม
หลายหลายแห่งเป็น
ธุรกิจใหญ่
ครับครับ
ธุรกิจ เป็นเจ้าของ
ๆอสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์สมัยไปแรกๆก็
อ่าเจออะไรบ้าง
ภาษาอังกฤษก็ AD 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 ค่าไวยากรณ์เรารู้เรื่อง
อืม
นะแต่เราพูดเขาฟังไม่เข้าใจ เขาพูด
อืม
เราฟังไม่เข้าใจ
อืม
แต่จริงๆแล้วภาษาอังกฤษนะครับนะพอไปอยู่ที่นั่น
ครับ
พูดผิดพูดถูกพูดไป
พูดไปเถอะ
ต้องพูดมากๆแล้วฝรั่งเขาพยายามที่จะเข้าใจ
ครับ อืม
แล้วเขาจะสอนเรา
อื
โดยที่เราไม่อับอายฝรั่งวิธีการสอนเขา
ม ครับ
นี่จากประสบการณ์ตัวเองนะครับนะ
ครับครับครับ
ผิดถูกไม่ผิดถูกไม่ทราบแต่เจอมางี้บ่อยเพราะตัวเองช่วงหลังเรา
อ่า ครับ ครับ
มีอาชีพ เกี่ยวกับ liquor store
อืม
เพราะนั้นก็ เป็น clerk อยู่หน้าร้านก็จะเจอ ผู้คนเป็นจำนวนมาก
อืม
พูดอะไรผิดเนี่ยฝรั่งเขาจะสอนอย่างเช่นครั้งหนึ่งฝรั่งเข้ามาจะเอาเบียร์ชนิดหนึ่งเราก็บอกฝรั่งว่า ฝรั่งถามว่า where's your Budweiser เราก็บอกว่า in your bag in your bag
<laughs> ที่แบกไง
ครับครับครับ
เขาก็หาใหญ่เลย
ฝรั่งเขาก็หา
เออ
หาข้างหลังเขา
ผลเขาเจออ๋อ
บนหลัง
behind me เราก็เลยจำได้อ๋อเขาต้องพูด behind me
อ่าเขาก็จะพูดคำที่ถูกต้องให้เรา
เขามีวิธีสอนใช่
ครับครับ
ฟังอ่า
เราก็จะจำ
แต่จำแล้ว
เราก็จะจำ
เราก็จะจำ
อ่า
อย่างเช่น
วิธีสอนของเขาดีทำให้เรา
อย่าง
ครับ
จำ
ไปตลาด
ครับครับ
เราไป อยากจะซื้อ noodle noodle
Noodle
<laughs> ว่าหาพอหาเจอฝรั่งว่าอ๋อนู่น <laughs> หรือไม่ฝรั่งถามเราว่า
เออ
จะไปแมนฮัตตัน เราไม่รู้จักแมนฮัตตันมีแต่แมนฮัตตัน
แมนฮัตตัน
หรือไม่ไอ้ vegetable เนี่ย
<laughs> อ่า
เราเรียนมา vegetable
อ่า
ไว้อยู่10 ปียังของ vegetable ครับ
จะกินผักนะอ่า
ตอนหลังก็เอา vegetable
vegetable
ครับ
อ่า vegetable ช่วงไปอยู่ใหม่ๆคุณลุงกับคุณป้าก็น่าจะต้องปรับตัวในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษเนาะเรื่องการฟังการพูดอะไรพวกเนี้ยพอสมควรเลยประสบการณ์ในการทำงานหรือว่าเรื่องที่เจอแปลกๆเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวอะไรอย่างนี้เป็นไงบ้าง
งานแรกที่ทำนะครับนะ
ครับ
เริ่มแรกก็แขวนเมนู นะแข
อืม
วนเมนูเขาเรียกว่าแขวนเมนู
อืม
คือเอากระดาษโฆษณากระดาษ
รายการอาหาร
อ่า
โฆษณาไป
ของร้าน
ใบปลิว
ปลิวครับเอาไปแขวนไว้ตาม
ครับ
doorknob ตามลูกบิด
ตามไอ้ลูกบิดนะ
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ครับก็เดินแขวนอาชีพนี้ คนทั่วๆไปเขาไม่ทำ
อืม
แต่เราเลือกไม่ได้ ตามที่เขาจะจ้างเด็กๆแต่เด็กๆมันจะเอาไปทิ้งบ้างทิ้งถังขยะแขวนบ้างไม่แขวนบ้าง
อ่า อ๋อ ไม่ทำงานจริง
ใช่
แต่เราทำงานจริง
เราสู้
อืมอ๋อครับ
ๆเรื่องที่น่าขำๆก็คือ
อืมอืม
ครั้งหนึ่งเราไม่รู้ภาษา
อ่า
เราไปเจอหมวก LAPD
อ่าหมวก
แล้วก็ LAPD ก็คือ
อยู่ข้างถนนเนี่ยเหรอครับ
หมวกแก๊ป
ครับครับเจอข้างถนนเป็น
หมวกแก๊ปอ่ะใช่
อ่าอ่า
หมวกแก๊ป
ครับ
LAPD ก็คือ Los Angeles Police Department
อ่า Police Department อ่า
เราไม่รู้เราก็สวมแล้วเราก็เดินแขวนเมนูไปเรื่อย
<laughs> อ่า
กับชาวบ้านเขาก็ตกใจก็รูปร่างหน้าตาอย่างเรา
อ่า เออใส่หมวกอย่างนี้ได้ไง
จะเป็นเจ้าหน้าที่ครับ เขาก็มาถาม Sir, sir, do you work for them?
เนี่ย
Anything wrong in this area?
มีอะไรเหรอ
มีอะไรผิดปกติอะไรหรือไง
อ่า ครับครับครับอ่า
What can I do for you? I จะช่วยเหลืออะไรได้บ้าง
<laughs>
เฮ้ยเราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเรามีหน้าที่แขวนเมนูอย่างเดียว
อ่า
ครั้งหนึ่งไปสมัคร ทำงานที่ Jack in the Box
อ๋อ
Jack in the Box ก็ fast food เป็นพวกเหมือนพวกแมคโดนัลล์พวกนี้นะ
อืมอืมครับ
อย่างนี้แหละ
fast
Drive in window นะไปตาม
อ่า
dine in
window Drive through
ก็ปรากฏว่า
ได้ถูก
ทำได้ชั่วโมงเดียวเขาไล่กลับ
เพราะอะไรครับ
นะครับ เพราะว่า เราฟังภาษายังไม่รู้เรื่อง
อ่า
คนลูกค้าเข้ามาสั่ง one pie
วันพาย
เราทอดเป็น fry
วันพายก็คือพายหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยนะ
ใช
ครับ
่
อ่า <laughs> เฟรนช์ฟรายจบเลย
ครับแล้วก็ไปครับแล้ว
จบเลยกลับบ้าน
กลับบ้านเลย
ครับ
ได้
เออ
ก็ปรากฏว่าก็ไปสมัครงานที่ทำงานนั้นก็ manager ก็เป็นคนไทย
อ่า อ่าอ่าครับครับทีนี้มีประสบการณ์อะไรแปลกๆเกี่ยวกับเรื่องของคุณตำรวจอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ที่นั่นเป็นไง พูดถึง stop sign ดีกว่า
พูดถึงที่ นู่น อ่าอ่า
นะครับ
stop sign อธิบายก่อนคุณผู้ชม stop sign คนที่อยู่ต่างประเทศจะรู้จักเนาะอาจ
ค่ะ
ครับ
จะรู้จักดีแต่ stop sign ก็คือป้ายที่บอกป้าย
ค่ะ ป้ายหยุด ป้ายแดงๆ
แล้ว
จราจรที่บอกให้หยุด
ค่ะ
ที่เขาเขียนว่าหยุด
อ่า
ที่จริงแล้วต้องหยุด
อ่า
ที่ US โดยเฉพาะแคลิฟอร์เนียในรัฐอื่นเราไม่พูดนะแต่ก็คงจะ
อ่า ครับ
ใกล้เคียงกันแหละ
เหมือนกันหมดแหละอืม
เขาจะต้องหยุดแล้วต้องหยุด
อืม
ให้สนิท
โดยให้สนิทโดยให้เห็นว่าหยุด
อืม อ่า
ไม่ใช่หยุดแล้วก็กระเตื้องกระเตื้องกับ
ไม่ใช่หยุดปุ๊บแล้วออกตัวเลยอย่างนี้
ครับ
อ่าใช่
ผิดถ้าตำรวจเห็นโดน
ต้องดูซ้ายดูขวาว่าปลอดภัยแล้ว
ครับ
อ่า
ถึงจะ
ครับแล้วอย่างเรื่องการจราจรเรื่องการขับขี่การใช้รถใช้ถนนนี่คุณลุงมีอะไรที่แบบจะเล่าให้ฟังอีกไหมที่มัน
อะไร
คือ
แบบ
ถนนที่
เป็นเรื่องแปลกๆของบ้านเราแต่ว่าที่นู่นปกติอย่างเงี้ย
ถนนที่ US ถนนที่ US เขาจะกว้างมาก
อืม
เขาจะ
แม้ว่าจะเป็นสวนเลนกันอย่างนี้ก็ยังกว้างอยู่
ครับ กราบ เอากว้างเพราะนั้นก็จะขับสบาย
อืม
บางทีนั่งหลับในขับไปเฮ้ยมาถึงนี่ได้ไง
นะ <laughs> นะอย่างปลอดภัยเลย
ขับก็ยังปลอดภัยเพราะว่าเลนเขามัน
เขา จี้กันอย่างนี้ไหมคุณลุงที่นู่นน่ะแบบขับจี้กันไหมขับจี้ขับแซงกันไหม
เลนมันกว้าง มันเหมือนกับเป็นจารีตประเพณีที่เขาทำกัน
เหมือนไหม อืม อืม
คือเขาจะขับห่างกันชั่วหนึ่งชั่วคันรถ
อ่า
อ่า
ตามปกติแล้วจะหนึ่งชั่วคันรถ
เป็น
ต้องเห็นป้ายข้างหน้า
เห็นคันข้างหน้าเต็มเต็ม
กับ
ใช
คันมีระยะห่าง
่
เพราะว่า
อย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าอยู่ไม่ขับถ้าอยู่ขับชิด
ครับ
มาคนก็จะมองนะคือดูว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเกลียดแล้วเขาเตรียมไว้ให้สำหรับว่าเมื่อเกิดอุบัติเหตุคนมาชนตูดอยู่
อ่า อ่า ครับ อืม
โอกาสที่อยู่จะไปชนคันหน้ามันก็น้อยลงหรืออาจจะแบบว่าเตรียมไว้ให้
อ่าใช่
ambulance
อ๋อ
รถพยาบาล
เราก็จะหาที่จะหลบจะแทรก
รถพยาบาลสามารถหล้บไปแทรกได้
ไปได อืม
ขับรถห่างกันช่วงหนึ่งคันรถและเวลาที่หยุดไฟแดงหยุด
ครับ
stop sign ก็ต้องหยุดห่างกันชั่วคันรถ
อืม
เขาจะบอกกันว่าต้อง คนขับต้องมองเห็นล้อหลังของคันหน้า
อ๋อเวลาเราขับรถอย่างนี้เนาะ
ครับต้องมองเห็นล้อหลังคันหน้า
ต้องเว้นระยะให้เราเนี่ยมองเห็นล้อหลังของรถคันหน้า อ่า
เช่นเพื่อจะได้หนึ่งช่วงคันรถ
ครับครับอืม
เวลาเกิดตำรวจมา ambulance มา
เขาจะได้
paramedic มา
แทรกไปได้หลบไปได้
รถดับเพลิงมาเขาจะได้
อ่า อ่าอ่าอ่า
แทรกไปได้
ครับ
ถ้าเรา call เรียกตำรวจที่นู่นเขา
อืม
call เรียก 911 นะ 9911 ครับ
นายวันวัน911 ของเรา 191
นะครับ
นายวันวันอ่า
call 911รับรองเลยครับ ภายใน2 นาที3 นาที
จริงเหรอฮะ
จะมาถึงบ้าน
โทรศัพท์ถ้าเป็นโทรศัพท์สายบินเนาะเขายกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขารู้เลย
อืม อ่า โทรศัพท์บ้านอ่ะ
ทางปลายสายทางปลายสายทางนู้นเขารู้เลยฮะ
จากที่ไหนเลขที่เท่าไหร่ถนนอะไร
เขารู้เลย
ครั้งหนึ่งไปส่งหนังสือพิมพ์ครับในสมัยนั้นเราก็ตัวเล็กๆนะส่งหนังสือพิมพ์
อืมอืม
ตีหนึ่งตีสอง
อืม
ก็ไปส่งพิมพ์ตีหนึ่งตีสอง ก็เจอตำรวจคนนึงก็มีแกเป็นตำรวจคนจีนก็มีเมตตาแกก็บอกโทนี่ you don't worry I will behind you
อ่า
จะอยู่ข้างหลังเราจะคอยปกป้องรักษาเรา
อ่า
เราก็ดีใจได้ใจครับ
อืม
ขับรถในสมัยนั้นรถมันไม่ค่อยมี stop sign
แล้วมันเด็กๆอะเนาะ
อ่า
ดึกๆตีหนึ่งตีสอง
ป้ายหยุดเมื่อกี้ที่เราเล่าอ่ะ
ครับเราจะไม่หยุด ไฟแดงเราก็ไม่หยุด
สุดท้าย
ก็ปรากฏว่าครั้งหนึ่งตำรวจคนนั้นให้ ticket เรา
อ่า
เราก็เจ็บใจโมโหก็ไหนว่าอยู่มีหายมีไง
โอ้โห
<laughs>
<laughs> ให้ตั๋วไอ
คิดว่าเราสนิทกันแล้วอย่างเงี้ยนะ
ครับครับครับ ก็ปรากฏว่าพอได้ตั๋วเราก็ถึงเวลาก็ไปจ่ายตั๋ว
อืม
หลังจากนั้นเรา ไม่ได้ขอชื่อแล้วเราก็ไม่เคยเจอนึกถึง
อืม
ตำรวจนั้นอีกแล้ว
บุญคุณ นึกถึงบุญคุณท่านมากเลย
เป็นการสอนเรา
ครับ ถ้าไม่ให้ตั๋วเราเราก็จะได้ใจ
อืม อืม
เราอาจจะ ถูก
เนาะมีอุบัติเหตุ
ได้ก็เอ็กซิ ครั้งยิ่งใหญ่ก็ได้
โดนชนหรือว่าชนเขาอย่างเงี้ยนะครับเนาะ
ครับ ครับก็ป้ายทะเบียนเนี่ย
อืม
ของไทยป้ายทะเบียนรถ
ครับ
เวลาเสียทะเบียนรถเนี่ยรายปีจะติดข้างหน้า แต่ของเขาจะติดข้างหลังจะติดที่ทะเบียนรถ
อืม ที่ป้ายข้าง
ทะเบียนป้าย
ติดที่ป้าย
ล่างเลยที่
ข้างล่าง
เลยนะฮะ
ป้ายเลยใช่ไหมครับ
แต่ละปีสีก็จะต่างกัน
อ่า
เพราะฉะนั้นเขา
ก็จะเห็นชัดเจนเลย
จะเห็นชัดเจนว่ารถคันนี้
ชัดเจนเลยตำรวจขับตามก้นเนี่ยเขาจะเห็นได้เลย
อ่าอ่า
เสียภาษี
แล้ว
แล้วหรือยัง
ไหม
เขาจะรันคอมพิวเตอร์เขาได้เลย
เพราะนั้น
อ่า
ว่า
ตำร
รถคันนี้มีปัญหาเปล่า
อ่าครับครับครับ
วจเนี่ย ก่อนที่เขาจะจับก่อนที่เขาจะ stop รถเนี่ยเขาจะขับตามก่อนสักนาที2นาที3 นาที
อืมแล้วก็คีย์ข้อมูลเช็คไปแล้ว
อ่าใช
ตำรวจนี้เป็นรถคันนี้เป็นรถขโมยหรือ
่
ครับครับ
เปล่า คนขับรถคนนี้มีปัญหาหรือเปล่ารถคันนี้ เสียค่าทะเบียนหรือเปล่ารถขโมยหรือเปล่าแล้วเขาก็จะคอนเรียกศูนย์ว่าให้ส่งคนมาช่วย
อ่า อ่า
ขณะนี้เขา
ถ้าสมมุติว่ามีเหตุต้องสงสัยแล้วคันนี้มีพิรุธมีนะนี่
อ่า
ครับ
เขาโทรไปเช็คที่ศูนย์
ก็จะเรียก
ครับขณะนี้เขากำลังขับอยู่ตรงนี้ ถนนตัด
อ่า
ถนนนี้เขาจะ stop รถที่นี่
อืม
ตรงนี้
ใช่อ่า
แล้วเขาก็ stop
เท่าที่ได้ฟังคุณลุงกับคุณป้านี่เรื่องตำรวจนี่โอ้โหมีประเด็นเยอะเนาะ
เยอะ
มีเรื่องราวที่แบบว่าทั้งประทับใจตลกใช่ไหมครับเรื่องที่เจอมาก็หลายๆเหตุการณ์เนาะเลยคุณลุงนี่รู้สึกว่าจะถูกโฉลกกับตำรวจ <laughs> ที่นู่น
จะโดนอยู่เรื่อย
เคยจะโดนอยู่เรื่อยใช่ไหมรอดมาได้อยู่ทุกวันนี้โอเคนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ เรียกอะไรการอยู่อาศัยที่อยู่อาศัยหรือแบบ บ้านเมืองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังไงบ้างไหมฮะ
คือบ้านเมืองที่นู่นเขาจะสะอาดสะอ้าน
ครับ อืม
จะเห็นว่าเราไปอยู่นั่น35 ปี ตึกรามบ้านช่องก็ยังเป็นแบบเดิม building
อืมอืม
เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง
หมายถึงรูปร่างรูป
มันรูปร่าง
อ่
ทรงข
รูป
า
องตัวอาคาร
ทรง ของตึกอาคารของบ้าน
ครับ
ใช่
อืม
เพราะโครงสร้างของบ้านที่นู่นเขาแน่นหนา
ผังเมืองอะไรของเขาก็จะเหมือนเดิม
ผังเมืองผังอ่า ครับ
จะเหมือนเดิม
อืม อืมอืม เหมือนเดิมในลักษณะคือแบบยังไงเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาไม่มีอะไรรกรุงรังอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ่า
ครับ
ใช่
อืม
คือ บ้านหลังนี้อยู่ยังไง
อืม
10 ปี20 ปีก็เป็นแบบนั้นเพราะ
ถึงแม้จะเปลี่ยนเจ้าของ
เปลี่ยนเจ้าของ
เปลี่ยนอะไรก็ยังอยู่แบบเดิม
เพราะโครงสร้างเขาแน่นหนามาก
อืม
แล้วถ้าบ้านดูสีถลอกปกเปิกมากเก่ามากค่ำค่าเป็นที่น่าเกลียดก็ได้ตั๋วยกตัวอย่างอีกทีหนึ่ง
อ่า
อย่างบ้านเราเนี่ย จะล้างรถ
อืม
มันมี Driveway เป็นทางขับรถ
ทางขึ้น
Driveway ค่ะ driveway ขึ้นไปเพื่อจะจอด
ที่จะเอารถเข้าใน garage
ใช่ฮะ
ในบ้านของตัว
แล้วก็
ใช่
เอง
แถบนู้นก็
อ่าอ่า
เป็น front yard เป็นสนามหญ้า
เป็นสนาม เป็น
อ่า
ปลูกหญ้าไว้
เพราะว่าที่นู่นเขาจะเป็นอย่างนั้น
ตัดหญ้าสะอาดสวยงาม
อ่า
หน้าบ้านก็จะเป็น
เราจะล้างรถ
ใช่ใช่อ่า
เรา จะล้างรถ
นึกออกนึกภาพออก
เราก็ประหยัดน้ำ
ฮะ
เราก็ขับรถขึ้นไปบนสนามหญ้า
ฮะ
ค่อนคันเพื่อเวลา
จอดนะ
อืม
ล้างรถน้ำมัน
น้ำจะได้ลงไปใน
เข้าไปใน <laughs> หญ้า
ก็คือเราจะลดน้ำ
ได้รดสนามหญ้า คน
อ่า
ด้วย
เอเชียคนประหยัด
คิดอย่างนั้น
ปรากฏว่าเราเข้ามาในบ้าน
เราเข้าไปในบ้านเราไม่รู้
จะมาหยิบของ
<laughs> อ่า
อีกทีหนึ่ง
ตำรวจผ่านมา ขึ้นมาให้ตัว
ตำรวจเขียนตัวแล้ว
ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อแต่ถ้าล้างรถในทางแบบ
ตำรวจให้
ได้เวได้
นี้ได้
ครับแต่นี่เราขับไปสนามหญ้า
ไม่เป็นไร ไม่
อืม
หมายความว่าจอดรถที่สนามหญ้าไม่ได้
ไม่ได้
ทั้งที่สนามหญ้านะเป็นสิทธิ์ของ
ของเรา
ของเรา
ตัวบ้านเราไหมครับ
เป็นบ้านของเรา
อ่
เป็นที่ของเรา
เป็นบ้านเรา
า
ตำรวจบอกว่าทำให้บ้านเมืองไม่สวยงาม city ไม่สวยงามเพราะฉะนั้น
อืม
I ก็ให้ตั๋วอยู่
คุณ
ครับแล้วจะมาขอว่าจะเขียนไม่ได้
<laughs> อืมอืม ได้ไหมฮะ
สตาร์ทแล้ว
เพราะ
สมมุติว่านี่จะช่วยผมหน่อยสิอย่างเงี้ยได้ไหม
เขียนไปแล้ว
เขาบอกไม่ได้เขาบอกเขาเริ่มเขียนแล้วเขาหยุดไม่ได้
เขียนแล้ว
เอาแต่ถ้าก่อนเขียนล่ะก็เราไป
เขียนแล้ว
เออ
เจรจาขอร้องเขา ได้ไหมแล้วตำรวจที่นั่นเขามีลักษณะของแบบการ
อารมณ์เลย
อารุ่มอร่วยไหมครับมีไหม
ครับ บางครั้งก็มี
ก็บางครั้งก็จะได้แต่ส่วน
อ่า
จะได้
มากจะไม่ค่อยได้
แต่เขาไม่ได้
แต่ส่วนมากจะ
<laughs> จะไม่ได้
ไม่ค่อยได้
ผิดเป็นผิด
นะครับนอกจากเรามีเหตุผลจริงๆครับแต่ไม่ค่อยได้เจอ
อืม อ่า
ไม่ค่อยเจอ
เนาะ ครับ
<laughs> โดนทุกที
โดนทุกทีอ่าโอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นระเบียบเนาะเป็นการสร้างระเบียบของเมืองมีอะไรอีกไหมครับที่คุณลุงเห็น อาคารบ้านช่องถนนหนทางอะไรร้านรวงร้านค้าอะไรที่มันเป็นข้อดีแบบนี้
อ๋อครับ ครับ ดีหนูว่าช่วยเตือนที่นั่นนะครับนะ
ครับ
จะหาก็ยังมีเพื่อนไปเที่ยว
อืม
เนี่ยดึกๆ
ดึกๆอยากกินก๋วยเตี๋ยว
สตรีทฟู้ดสตรีทฟู้ด
อยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินข้าวต้ม
อยากกินก๋วยเตี๋ยว บางนู่นน่ะ 10
<laughs> มีไหม
เขาจะ
ไมล์
ไปหากิน
ขับรถไป10 ไมล์
ครับ
มันไม่มี
อ่า
แล้วที่นั่นเขากำหนดเวลาว่าจะต้องปิดเท่าไหร่จะต้องเปิดเท่าไหร่
อืมอืมอืม อืม
แล้วที่นั่นเขาจะเป็นเรียกว่า residential
อืม
commercial
ครับ
ถ้า residential ก็เป็นที่อยู่อาศัย commercial ก็เป็นที่ทำการค้า
อ่าจะแยกกันออกไปเลยชัดเจน
ครับ ที่นั่นก็บ้านเมืองเขาเป็นตารางหมากรุก
อืม
ถนนใหญ่
อืม
ก็เป็นที่ทำการค้าถนนใหญ่ก็เป็นที่ทำการค้า
ครับ
ถ้าเข้าไปข้างใน
อืม
ก็เป็นที่อยู่อาศัย
อ๋อ
ที่ทำการค้า จะเป็นว่าชั้นบน เป็นที่อยู่
อยู่ด้วยได้ไหม
ข้างล่าง
อืม
ขายของไม่ได้
ไม่ได้
ครับเพราะเขาจะมี
อืม
Health Department มาคอยตรวจ
Health Department คอยตรวจ
มาตรวจสอบอ่า
หรือไม่ ข้างล่างเซเว่นอีเลฟเว่นเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นปรากฏว่าข้างหลังดูทำเป็นครัวคุกอาหาร
อืมอ่า อืม
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
อ่
ไม่ได้ไม่
ครับ ครับ
ถ้าเป็นร้านขาย store ก็คือเป็นขายของก็ขายของจริงๆขาย
ขายของ
ครับ
อาหารก็ขายอาหารไป
จริงๆอ่าฮะ
ครับ
อ่า
เป็นเรื่องเป็นเรื่องไป
เป็นเรื่อง
อย่างคุณลุงคุณป้า
แล้วจะมีที่นอนแอบอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้
อ่าใช่ใช่กำลังจะถามว่าเนี่ยอย่างคุณลุงคุณป้าทำ
อืม
liquor store เนี่ยข้างหลังเป็นโกดังเก็บเนี่ยเราให้พนักงานหรือลูกจ้าง
แอบนอนข้างหลัง
มีที่นอนที่เก็บเป็นงี้ได้ไหมไม่ได้เลย
ไม่ได้ ไม่ได้
ครับครับ
เขาตรวจสอบหมดทุกอย่าง
ใช่
ก็ตัวครับครับ
ทุกอย่าง
ใช่
ที่เมื่อสมัยที่เราขายบ้าน
ถึงเรื่องของการขายบ้าน
มันเป็นเรื่องที่แปลก
ครับ
เป็นเรื่องที่แปลกขายบ้าน หน้าต่างบ้านนะครับนะ
อ่า
หน้าต่างบ้านเมื่อสมัยเราซื้อ
เราซื้อไม่เห็นต้องเปลี่ยนเลย
มันไม่ต้องทำอะไร
ก็ซื้อมา
อ่า
มันก็ไซส์แค่นี้แล้วก็มันก็มาแบบนี้ แล้วพอ
ตั้งแต่เราซื้อมา
ครับ
ตั้งแต่เราซื้อมาอยู่มา 25ปีตอนไปอยู่นะอยู่หลังนั้นนะอยู่25ปีเลยอะเต็มเต็มเลย25ปีแล้วเสร็จแล้วพออยู่ๆพอไปแจ้ง
อ่า อยู่มา 20 <laughs> ครับ อ่าอ่า
city บอกว่าเราจะขายบ้าน
อืม
inspector ก็มาดูปั๊บเขาบอกว่าหน้าต่างใช้ไม่ได้ผิด เอ้าผิดได้ไงอยู่มาตั้ง25ปี
<laughs> ผิด แล้วทำยังไงถ้าผิดเราต้องเปลี่ยน
คือ ไปแจ้งเทศบาลว่าเราจะขายบ้านเนี่ย
อืม
จากผลจากการเสียภาษีเขาจะช่วยคนขายแล้วก็ช่วยคนซื้อ
อืม อืมอืมอืม
เขามาตรวจบ้านว่าบ้านอยู่จะขายเนี่ยเรียบร้อยไหม
ครับครับครับ
แล้วถูกต้องตาม city code ไหม
อ่า
รูปร่างอยู่มาต่อเติมอะไรเปล่า city code กฎหมายมาใหม่ออกมาว่า บ้านอยู่ หน้าต่างต้องสูงกว่าพื้นต้องสูงกว่า
เล็กเกินไป
อืม
พื้นตามที่
กี่เซน
เออ
city กำหนดกี่เซน
<laughs> อืม
หมายความว่า เมื่อเกิดไฟไหม้
เมื่อเกิดไฟไหม้คน
เด็กต้องกระโดดออกได้
อ๋อ
คนตัวอ้วนต้องออกได้
คนตัวอ้วนจะออกได้
ความกว้างของ
เอ
เพราะนั้น
หน้าต่างความ
อใช่ความสูง
ความกว้างต้อง ความกว้าง
ห้ามสูงแค่นั้นแค่นี้
ครับ
ความกว้างต้องกว้างให้คนอ้วนออกได้
อ่า
แล้วคนที่ตัวสูงต้องออกได้เด็กออกได้
อ่า อ่า
ดูมีเหล็กดัด ติดเหล็กดัดดูติดได้
เหล็กดัดต้องเป็น security แบบว่าเหยียบปั๊บมันก็เด้งออกแล้ว
แต่ถ้าเป็น
คนออกได้
แต่
อ่าเปิดจากด้านใน
ฮ่าใช่
บ้านยูติดเหล็กดัดได้
อืม
แต่ห้องนอนทุกห้อง เหล็กดัดของยูต้องสามารถเด้งออกได้
อ
เปิดออกได้
อืย่างเช่น
ม
ดึงห่วงปั๊บหรือไม่
มีห่วง
เหยียบ
เหยียบปั๊บ
อ่า
มันจะเด้งออก
อ่าเพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยอีกอันหนึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจ
ใช่
ครับ
Pet Control
ประเภทแบบว่าหมาแมวอะไรที่มัน หลุด
การสัตว์เลี้ยง
หลุดไปวิ่ง
อ่าสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงครับ
ไปวิ่งอยู่กลางถนนอะไรเงี้ย เออเขาก็จะมีรถของเทศบาลเองกันคอยขับดูหรือไม่ก็ถ้าคนมีคนเจอว่ามีหมามีแมววิ่ง
หลุดออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
วิ่งอยู่ไม่มีเจ้าของอะไรเงี้ยเขาก็จะเรียกพวก
ครับ
pest control มาจับ
คือจับไปก่อน
ฮะ
แล้วถ้าเกิดถ้ามีเจ้าของตามหาอยากไปอะไรก็ไปหาที่นั่นเอาอ่า
เจ้าของก็ไป เคลม
ถ้าเท่าที่พูดถึงเรื่องนี้ก็จะพูดให้เห็นว่าUS จะไม่เห็นหมาจรจัด
อืม
ไม่เห็นแมวจรจัด
อืม
ไม่เห็นสัตว์อะไรต่างๆที่อยู่ตามข้างถนนเพราะว่าเขาจะมี
อืม
Pet Control พวกนี้ถ้า ถ้าใครเห็น สัตว์เดินเพ่นพ่านนะครับงูเงี้ยวอะไรก็แล้วแต่เขาจะเรียกโทรเรียก pest control pest control เขาก็จะมาจัดการ
อืม อืมอืมอืม แจ้ง ครับ อืมอืม อ๋อ
ทีนี้หมาแมวเขาเอาไปไหน เขาจับไปแล้วเขามี shelter เขามีที่
อืม
เขามีที่ดูแล
ดูแล
อืม
เขาดูแลอย่างดี
อ่า
ให้อาหารการกินเอาจับไปฉีดยาจับไปอาบน้ำให้มีอาหารการกินอย่างดี
อืม ถ้าสัตว์ตัวนั้นที่จับไปไม่มีเจ้าของจริงๆไม่มีคนมารับไปเขาก็ดูแล
ครับ นะครับ เขาก็เอาไป
เก็บไว้7 วัน
เขาไปไว้ที่ shelter นั่น
อ่า
เลี้ยงดูอย่างดีแล้วเขาก็ประกาศหา
ครับ
เป็นที่รู้กันว่าถ้าบ้านเราแมวหาย
อืม
สุนัขหายเราต้องไปตาม
ไปที่นี่แหละ
shelter
อ่า
แล้วก็ไปเอากลับคืนมา
ก็เป็นเรื่องของความเรียบร้อยของเมืองเนาะนะฮะก็ถ้ามันไม่มีหมามาเดินเพ่นพ่านไม่มีสัตว์มาก่อความรำคาญให้กับคนโน้นคนนี้กัดใครคนอื่นอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็สะอาดมันก็บ้านเมืองก็ดูเรียบร้อยวันนี้ได้ฟังเรื่องสนุกๆจากคุณลุงคุณป้าหลายเรื่องเลยนะครับหลายมุมมองเนาะทั้งเรื่องการอยู่
แล้วมันก็สะอาด
กฎหมายระเบียบบ้านเมือง การทำงาน อะไรอีกล่ะเรื่องของภาษาอะไรที่ตอนไปอยู่ใหม่ๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวสนุกๆนะครับที่เราชวนคุณลุงกับคุณป้ามาคุยสำหรับคนไทยที่อยู่ที่ประเทศไทยไม่เคยไปใช้ชีวิตที่อเมริกาก็ฟังไว้เป็นความรู้เนาะความไว้เป็นมุมมองใหม่ๆแต่สำหรับคนที่เพื่อนๆที่ดูชมจากประเทศนอกจากอเมริกาก็อาจจะบอกเอ้ยนี่ไงฉันเคยเจอเรื่องอย่างนี้เอ้ยใช่เลยที่คุณลุงพูดที่คุณป้าพูดอย่างนี้เนาะก็เป็นเรื่องสนุกๆนะครับ
ก่อนที่จะ
ครับ
จบนะครับนะ ผมอยากจะเชิญชวน
อืม
คนไทยนะครับที่ ไปเติบโตที่สหรัฐอเมริกา
อืม
อยากเชิญชวนถ้าท่านไม่มีภาระ
ครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นห่วง
อืม
เราแบกเงินแบกดอลลาร์กลับมาใช้ประเทศไทยดีกว่าครับ
อืม
เงินที่เราเก็บสะสมเงินขายบ้านขายช่องขาย
ครับ อืม
business อะไรก็แล้วแต่กลับมาอยู่เมืองไทย
อืม
ประเทศไทยขณะนี้จะซื้อข้าวของอะไรก็แล้วแต่แทบจะเป็นดอลลาร์แต่ก็ยังดีกว่า
อืม
US
อืม
เพราะว่า US หาได้ US ดอลลาร์ใช้เงินดอลลาร์
ครับ
แต่มาอยู่เมืองไทย
เราได้เงินดอลลาร์
หาเงินดอลลาร์แต่มาใช้เงินบาท
อ่า
เอาเงินดอลลาร์นั้นมาช่วยคนไทย เพราะว่าเราเอาดอลลาร์มาก็เท่ากับเรามาช่วยคนไทย
อืม
เราสามารถที่จะ ไปกินที่ไหนก็ให้ทิปได้ ไปเติมแก๊สไปเติมน้ำมันรถเราก็สามารถให้ทิปได้
อืม
เพราะค่าของเงินมันต่างกันกลับมาเถอะครับ ถ้า ไม่มีภาระ
ไม่มี
ไม่มีอะไรที่เป็นห่วง
อืม อืม
มาใช้ชีวิต
ครับ
ที่สนุกที่เมืองไทยพูดภาษาเดียวกันจะมาเจอเพื่อนเจอฝูงเจอญาติพี่น้องครับ
ครับ คุณลุงยืนยันว่ายังไงประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศบ้านเกิดเมืองนอนที่มีความสุข
โฮมแลนด์
แน่นอนถ้าเรากลับมาใช้ชีวิต
เป็น motherland homeland
แล้วก็จัดสรรเรื่องของเงินทองเรื่องของบั้นปลายชีวิตให้ดี
ใช่
ยังไงที่นี่ก็คือบ้านของเราถึงแม้ว่าสิ่งต่างๆที่คุณลุงพูดมา
ค่ะ
หลายๆอย่างบ้านเราอาจจะยังไม่มีไม่เท่าไม่เหมือนที่อเมริกา
ยังไม่พัฒนายังไม่อะไร
เราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีมัน มาเปรียบเทียบกันให้เกิดเห็นข้อแตกต่างอะไรแต่เราอยากจะเล่าประสบการณ์ที่คุณลุงคุณป้าไปเจอมาที่อเมริกาเนาะที่ไปใช้ชีวิตมาประเทศไทยเราวันหนึ่งยังไงมันก็ต้องพัฒนาไปถึงจุดนั้นที่คุณลุงคุณป้าบอกเนาะยังไงประเทศไทยเราต้องดีขึ้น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 ลูกหลานเราวันข้างหน้าก็ต้องเจอกับ
ครับ ครับครับ
ใช่
สิ่งที่ดีแน่นอน
generation
เราก็ฝากความหวังไว้กับลูกๆหลานๆเด็กรุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาต่อจากรุ่นเรานี่แหละ
อ่า เติบโตขึ้นมา
ใช่ครับ
New generation is the future of nation, right?
นี่
อืม
ใช่เลยครับ
อืม
ประโยคนี้ฝากไว้กับทุกคนครับ
อืม อืมครับ
แล้ววันนี้นะครับ Goodboythailand ต้องขอบคุณ ลุงโทนี่กับป้าพัดมากๆเลยครับขอบคุณครับเอาไว้โอกาสหน้าจะมารบกวนใหม่
ครับครับขอบคุณครับ ครับครับยินดีมาก
ยินดีมากค่ะ
ครับยังไงฝากชมคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ
เลยครับครับ ครับ ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ